สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆกันนะคะ ไว้รอเด็กๆกลับจากโรงเรียนค่ะ ด้วยการนำขนมปังนะคะ มารีดให้เรียบๆแบบนี้ก่อนเลยคลึงไปคลึงมาเลยค่ะ แล้วก็ตัดขอบนะคะ แต่ว่า อ่า แม่แนนลองไม่ตัดขอบแล้วก็ได้เหมือนกันค่ะ จริงๆก็ไม่ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แต่วันนี้ก็ลองแบบตัดขอบให้ดูเผื่อเขาจะสวยขึ้นเนาะแต่ถ้าในคลิปที่เรียบร้อยแล้วบางอันจะไม่ได้ตัดขอบค่ะ แล้วก็ใส่แผ่นชีสลงไปนะคะ ขนมปังหนึ่งแผ่นแล้วก็ชีสหนึ่งแผ่นค่ะ ไส้กรอกหนึ่งอันยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนให้แน่นนิดนึงนะคะ ม้วนม้วนม้วน เรียบร้อยแล้วก็นำมาตัดค่ะ ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ก็พอดีเลยพอดีคำด้วย แล้วก็จะใช้ไม้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้แหลม ก็เสียบใส่เป็นอันๆนะคะ เหมือนลูกชิ้นปิ้งเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆแบบว่าหยิบทานกัน หยิบทานกันเป็นคำๆนะคะ แล้วก็ไม้ก็ไม่จิ้มเขาด้วยไม่ต้องระวังอะไรมากนะคะ นี่ใส่เรียบร้อยแล้วก็ใส่หนึ่งไม้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เรียงตามใจชอบเลยนะคะ จะใส่เป็นไม้ละสามอัน สี่อัน ห้าอันก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ แล้วแต่สะดวกเลย เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ไข่ไก่นะคะ อ่า ในคลิปนี้คุณแม่แนนใช้หนึ่งฟองค่ะ แต่แม่แนนรู้สึกว่าน้อยไป ควรจะใช้สักสองฟองนะคะ ตีไข่ให้เข้ากัน ในไข่เนี่ยแม่แนนไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ แต่ครั้งหน้าเดี๋ยวจะลองใส่เกลือกับพริกไทยนิดหน่อย นี่ก็ราดลงไป แล้วเราก็จะ อ่า หมุนๆเขาให้ชุบกับไข่ให้ทั่วๆนะคะ เพื่อที่จะได้ขนมปังจะได้ซับไข่ไป จะได้มีความหอม แล้วก็มีรสสัมผัสอะไรเพิ่มจากเนื้อขนมปังนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาตั้งกระทะรอเลยค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ เล็กน้อยค่ะ แต่จริงๆกระทะเทฟลอนเขาก็ไม่ค่อยติดกระทะอยู่แล้วเนาะ แต่แม่แนนก็ใส่ไปนิดนึงเผื่อ เอ่อ เพื่อที่ตัวขนมปังตัวไข่นะคะ ไปโดนน้ำมันแล้วก็ก็จะหอมมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็ปิ้งเลย นี่ราดไข่เพิ่มอีกนิดนึง ไข่ที่เหลือนะคะ ปิ้งไปปิ้งมาก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็เราใช้ไฟก็ปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก ถ้าแรงมากเขาจะไหม้ เราก็อยากให้ชีสเขาแบบโดนความร้อนแล้วก็ยืดๆออกมาสักหน่อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ไฟไม่ได้แรงมากนะคะ แล้วก็พลิกไปพลิกมาก็จะได้สีแบบนี้เลย เกรียมๆแบบนี้นะคะ จากชีสไหม้ <laughs> ค่ะ เรียบร้อยแล้วจริงๆเราควรราดมายองเนสกับซอสมะเขือเทศนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆแฮปปี้เลยค่ะ